หากใครเคยไปที่ตลาดบ้านลุงจังหวัดรัตนคีรีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของกัมพูชา อาจได้พบแม่ค้าขายเนื้อสัตว์ป่า หมูป่า เนื้อทราย และกวางป่าแซมบ้าเป็นต้น เก้งและหมูป่าไม่ได้ถือว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ในกัมพูชา แต่กวางป่าแซมบ้าและเนื้อทราย เป็นสัตว์ที่สหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือว่า ไอ ยู ซี เอ็น ระบุว่าอยู่ในกลุ่มที่ถูกโจมตีได้ง่ายและใกล้สูญพันธุ์ อีกทั้งสัตว์ที่กล่าวมานี้ถือเป็นทรัพย์สินของรัฐดังนั้นการค้าขายเนื้อสัตว์เหล่านี้ในกัมพูชาจึงถือว่าผิดกฎหมาย แต่ดูเหมือนว่าพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าจะไม่สะทกสะท้าน ยกตัวอย่างเช่นแม่ค้ารายหนึ่งเล่าให้ฟังว่าสัปดาห์ที่แล้วได้ซื้อเนื้อสัตว์ป่าจากพลานได้รวมกันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัม ราคาอยู่ที่ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อกิโลกรัม ส่วนลูกค้าที่มาซื้อเล่าว่าสัตว์ป่าเหล่านี้ได้นำไปรับประทาน เอาไปทำยาหรือว่าเอาไปตกแต่งบ้าน ที่สำคัญแม่ค้ารายนี้มีลูกค้าทั่วทั้งกัมพูชาที่โทรศัพท์สั่งเนื้อและจ่ายเงินผ่านทางโทรศัพท์มือถือ แม่ค้าเล่าต่อว่าเหตุผลที่ยังดำเนินกิจการไปได้ด้วยดีเป็นเพราะการคอร์รัปชัน เธอให้สัมภาษณ์ว่าต้องจ่ายเงินให้กับตำรวจต่อต้านอาชญากรรมทางเศรษฐกิจมาหลายปีแล้ว เดือนละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาท เธอบอกว่าไม่ใช่แค่เธอคนเดียวที่ทำแบบนี้พ่อค้าแม่ค้าคนอื่นที่ขายของผิดกฎหมายก็ทำเดียวกันในขณะที่หัวหน้าสำนักงานตำรวจระบุว่าไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อน และกล่าวว่าจะไปสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้ดู ถ้าเป็นความจริงก็จะเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ที่ทุจริต ในขณะเดียวกันกลุ่ม เอ็น จี โอ ที่ปกป้องสัตว์ป่าในพื้นที่บอกว่าพยายามจะจัดการกับแม่ค้ารายนี้กว่า สิบ ครั้งแล้ว แต่ไม่เป็นผล และไม่ใช่แค่ตลาดบ้านลุงเท่านั้น ตลาดอื่นๆในจังหวัดรัตนคีรีก็ขายเนื้อสัตว์ป่าอย่างแพร่หลายเช่นกัน สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ เพราะไม่มีการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่อย่างจริงจัง เพื่อหยุดการกระทำของผู้ล่า ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน